เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน เราก็หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดอย่างสบายๆ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ จำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องนะ เราปรับตรงนี้ให้มันถูกส่วน คือตรงที่ หลับตา เบาๆ ผ่อนคลายสบาย หยุดใจไว้ที่กลางกายเนี่ย พยายามจับจุดให้ได้ ในการวางใจของเราที่ ประสานสอดคล้องกับการหลับตา สำคัญนะลูกนะ ตรงนี้สำคัญ อย่าฟังผ่าน อย่าดูเบา ถ้าลูกทุกคนฝึกตรงนี้ได้ และเราจับจุดได้ มันก็จะง่าย ในการที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว หรือง่ายต่อการทำให้ ใจเนี่ยมันโล่ง โปร่งเบาสบาย ตัวจะขยายแล้วก็หายไป ต้องฝึกนะจ๊ะ ตรงนี้ต้องฝึกฝน แล้วก็หมั่นสังเกต ต้องฝึกฝนทุกวัน สม่ำเสมอ มันสังเกตว่าวันไหนเราทำได้ดี เราก็ จำวิธีการทำนั้น ได้สอดคล้องกันระหว่างหลับตา หยุดใจในกลางกาย ที่มันพอเหมาะพอดีกัน แล้วก็ การกำหนดบริกรรมมนิมิต เป็นดวงใส องค์พระ เดชคุณหลวงปู่เป็นต้น อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ ต้องจำ วิธีการที่เราทำได้ผล ซึ่งก็ไม่มีอะไรยาก คือทำธรรมดา ง่ายๆ คล้ายๆกับเรา นึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยเนี่ย ตรงนี้สำคัญนะลูกนะ ตรงนี้ ต้องฝึกทุกวันเลย เราต้องมีจิตสำนึกว่า สิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่นี้เป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุด ของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อชีวิตในสังสารวัฏ ล้วนแต่มีทุกข์โทษ เราก็จะต้องฝึกฝนอบรมใจ ให้หยุดที่นิ่งได้ เช่นเดียวกับ บัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน หรือผู้ที่พ้นแล้ว ที่ท่านเห็นภัยในวัฏสงสารนั่นแหละ แล้วท่านกลับมาหยุดมานิ่งอย่างนี้ เพราะนั้นกิจที่เราทำอยู่ เป็นกรณียกิจ คืองานที่แท้จริงนั่นเอง ของชีวิต ส่วนงานอื่นแค่ เป็นเรื่องรองลงมา เช่นการศึกษาเราเรียนการทำมาหากิน เพียงเพื่อให้ได้ปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงสังขาร แต่ถ้าชีวิตหนึ่งเราทำเพียงแค่นี้เนี่ย เราก็จะไม่ประสบความสุขที่แท้จริง ชีวิตก็ยังทุกข์ทรมาน เวลาใกล้จะละโลกเราก็จะไม่มีที่พึ่ง เมื่อ มีชีวิตใหม่หลังจากตายแล้วก็จะลำบาก เพราะไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้ เนื่องจาก ไม่เข้าใจเรื่องราวความเป็นชีวิต และวัตถุประสงค์ของชีวิต เพราะนั้นต้องมีจิตสำนึกลึกๆว่าการหลับตา เจริญสมาธิภาวนานี้ เป็นงานหลัก งานที่แท้จริงของชีวิต ถ้าลูกทุกคนคิดอย่างนี้ได้แล้วแล้วก็ เราจะเป็นคนขยันมีความเพียร ในการทำสมาธิ เพราะเห็นคุณค่าและความสำคัญ อย่างถูกหลักวิชา เราก็จะได้ดำเนินรอยตาม พระอริยเจ้า ที่ท่านเป็นผู้พ้นแล้ว นี่สำนึกลึกๆตรงนี้จะทำให้เราขยันในการทำความเพียร และการหมั่นสังเกตที่ เราจะจับจุดให้ได้ว่า เราจะหลับตาอย่างไงถึงจะสอดคล้องกัน ผสมผสานกลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียวกับการหยุดนิ่ง ภายใน หรือการกำหนดบริกรรมนิมิต หรือประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้เนี่ย ทั้งหมดมันต้องผสมผสานกันกลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียว เหมือนวงดนตรีอย่างนั้นแหละ เหมือนอาหารที่เอาหลายๆอย่าง มาผสมปรุงกันให้ถูกส่วน อยู่ในจานนั้นนะ นี่ก็อาหารทางใจก็ต้องปรุงให้เป็น ตรงนี้ต้องฝึกกัน ฝึกฝนทุกวัน มันสังเกต เดี๋ยวเราก็ จะพบหนทาง พบความสำเร็จ และหลังจากนั้นก็ง่ายแล้วแหละเราก็ทำอย่างนั้น จนกว่าใจจะตั้งมั่นเป็นหนึ่งเป็นเอกคตา เบาๆสบายๆนี่คือสิ่งที่สำคัญนะลูกนะ ไม่ว่าจะมีเวลากี่นาที ที่ว่างจากภารกิจในทางโลก แล้วก็มันตรึกมันนึกมันคิด ในทุกอริยาบถ ทุกกิจกรรม ใจจะได้คุ้น แค่ การได้นึกถึงศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาสบายไม่ว่าจะหลับตาลืมตา ไม่ว่าจะอยู่ในอริยบถใดหรือกิจกรรมใด ถือว่า เป็นช่วงที่ งดงามของชีวิต นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันตรึกมันนึกมันคิดเรื่อยๆ อย่าไป กังวลเรื่อง ความมืด เพราะเราไม่ได้ไปควานหาอะไรในที่มืด เรากำลังฝึก หยุดนิ่ง ในระดับแห่งการสอดคล้องกันของ การหลับตา การวางใจ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะความสุข และความสว่างรวมทั้งแผนบางชีวิต มีอยู่แล้วในตัวของเรานะ เพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลว่า เราจะทำไม่ได้ ไม่เห็น หรือเห็นช้ากว่าคนอื่นเขา อะไรต่างๆไม่ต้องไปคิดกังวล ฝึกตรงนี้ ให้ได้ ถ้าทำเป็นก็เห็นภาพ ทำเป็นเร็วก็เห็นเร็ว ทำเป็นช้าก็เห็นช้าก็แค่นั้นเอง เพราะนั้นเรามาฝึกตรงนี้ฝึกหยุดฝึกนิ่ง เราจะต้องจับหลักให้ได้ ตามที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านสอนเรา ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ มืดสว่างไม่ต้องไปคำนึงถึง นี่ถ้อยคำของท่าน แล้วก็หยุดนิ่งๆ จะต้องได้ความสุขทุกครั้งที่ เกิดจากการทำสมาธิภาวนา ไม่ว่าสุขน้อยหรือสุขมาก หรืออย่างน้อยก็ตัวโล่งโปร่งเบาสบาย หรือนิ่งๆนุ่มๆอยู่ในกลางกาย เป็นรางวัล ในทุกๆรอบทุกครั้ง ที่เราหลับตา ต้องทำกันอย่างนี้นะ เนี่ยให้ได้อย่างนี้ทุกวันเลย แล้วต่อไปมันก็จะค่อยๆขยายเวลา แห่งความสมหวังขึ้นมาเอง จากหยุดนิ่งได้1 นาทีก็เป็น2 นาที3 นาที มันก็ค่อยๆขยายไป จากมืดมากก็มามืดม่วง แล้วก็มืดมั่งแล้วก็ไม่มืด มันก็เป็นขั้นเป็นตอนเป็นรางวัล ของชีวิต ที่เกิดจาก การหลับตาเจริญสมาธิภาวนา และลูกทุกคนจะมีความรู้สึกว่าสนุกเบิกบาน ไม่มีการฝืนใจในการทำสมาธิ ไม่มีการพยายามจนเกินไป ที่จะทำให้สมาธิเกิด แต่มันเป็นไปตามขบวนการธรรมชาติ เหมือนการหายใจเข้าออก โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งใจอะไรเลย การหายใจเข้าและออกมันก็มีเป็นไปตามปกติ จะช้าจะเร็วก็เป็นอย่างที่ หลวงพ่อได้พูดมาตั้งแต่เบื้องต้นกระทั่งถึงตรงเนี้ย ถ้าเราทำได้มันก็เร็ว ถ้าทำยังไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยจะได้ทำ มันก็ช้า ถ้าเรารักตัวเอง เราก็ ต้องทำอย่างที่ได้แนะนำไปนั่นแหละ เพราะนั้นตอนนี้เราก็รวมใจหยุดนิ่งๆไว้ที่กลางกาย นึกถึงบุญที่ เราทำผ่านมาในทุกๆบุญ รวมทั้งบุญล่าสุด ที่ได้ร่วมกันอัญเชิญรูปหล่อทองคำ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ไปประดิษฐานที่มหาวิหาร เป็นการถาวร แล้วก็มีเพียงครั้งเดียว ไม่มีครั้งที่สอง เราได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ทั้งทำด้วยตัวเองแล้วก็ไปชวนคนอื่นเข้ามาร่วมบุญด้วย ชักชวนให้คนมาทำความดี มาเชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ นึกถึงบุญเหล่านี้แหละไว้กลางกาย เป็นดวงใสๆ แล้วก็มาสอดคล้องกับวันนี้ มาพ้องกัน กับเป็นวันที่ละสังขาร ของคุณยายอาจารย์ของเรา ครบ6 ปี แต่ท่านมีชีวิตอยู่ก็98 ปี ท่านทำให้ เราได้มีโอกาสศึกษา ธรรมปฏิบัติ ประดุจพระเดชคุณหลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่ พระคุณยายอาจารย์รักษาคำสอนนี้เอาไว้ แล้วก็ นำมาถ่ายทอด กระทั่งมาถึงพวกเราในวันนี้เนี่ย ทั้งได้สร้างวัดวาอารามศาสนวัตถุ รองรับ พวกเราให้ได้มาสร้างความดี สร้างบารมี มาปฏิบัติธรรม นี่ก็เป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ สุดที่จะพรรณนาอยู่แล้วเนี่ย ปลารภเหตุนี้ เจริญสมาธิภาวนา ถวายบูชาธรรมท่าน ถ้าใจเราคิดอย่างนี้ได้ แปลว่าใจดวงนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วย คุณธรรมความกตัญญูกตเวที รู้ซึ้งถึงพระคุณท่าน และตอบแทนท่านโดยการปฏิบัติบูชา ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านปรารถนา และการทำนี้ก็เพื่อตัวของเราเอง และพลอยทำให้ท่านปิติยินดี ในการที่ลูกหลานของท่านทุกคน สร้างบารมีเป็น ดำเนินชีวิตถูกวัตถุประสงค์ ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ นึกถึงบุญโดยปรารภเหตุ ตั้งแต่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ กระทั่งมาถึงคุณยายอาจารย์วันนี้นะ ให้เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7จะเป็นดวงบุญใสๆ กลมเหมือนดวงแก้วอย่างนี้ แต่อัดแน่นในบุญญาธาตุ คือความดีหรือกุศลธรรม ที่เราทำผ่านมาเนี่ยอยู่ภายใน เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ทุกระดับ ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ย บุญญาธาตุเนี่ยอยู่ในกลางดวงบุญใสๆ ใสเหมือนกับ กระจกคันช่องส่องเงาหน้าบ้าง ใสเหมือนน้ำบ้าง ใสเหมือนเพชรบ้าง ถ้าใสเต็มส่วนก็ ใสกว่าเพชร ใสเกินใส ใสจนมีแสงออกเอง เป็นแสงแก้ว ที่นุ่มเนียนตาละมุนใจ ใส บริสุทธิ์ อยู่ในกลางกายของเรา ให้ลูกใจหยุดอยู่ในกลางดวงบุญนี้แหละ แตะเบาๆ เหมือนเราใช้ระบบสัมผัส แตะเอา อย่าไปกดใจ แตะเบาๆ ก็คือการวางใจนิ่งๆ นุ่มๆ นั่นเอง การแตะใจเบาๆ ก็คือการหยุดใจ นิ่งนุ่มเบาๆ เดี๋ยวใจจะยิ่งใส ยิ่งบริสุทธิ์ จนเห็นความบริสุทธิ์ปรากฏเกิดขึ้น ด้วยดวงตาภายใน คล้ายกับการที่ เราเห็นวัตถุภายนอก หรือยิ่งกว่านั้น เหมือนเรา ส่อง ผ่านแว่นขยาย กล้องส่องทางไกล กล้องจุลทรรศน์อะไรอย่างนั้น จะเห็นความใสความบริสุทธิ์ ผุดเกิดขึ้นในกลางกายตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ลูกทุกคนแตะใจไปเบาๆ เมื่อใจใส ถูกส่วนดีแล้ว เราจะได้พร้อมใจกันอธิษฐานจิต ตั้งเป็นผังสำเร็จ ออกแบบชีวิตของเรา ไปในภพเบื้องหน้ากัน ตอนนี้ก็หยุดใจนิ่งกันไป ที่กลางดวงบุญใสๆดังที่ได้กล่าวมานี้ ต่างคนต่างนั่งกันไป เงียบๆ